ที่ผมบอกไว้ช่วงต้นอะไร เดี๋ยวมีพี่ๆเขาต่ออีกหลายวงนะฮะ อยากฟังก็ต้องไปตามกันไปเรื่อยๆนะฮะ ยังมีอีกหลายงานนะฮะ เพลงสุดท้ายนี้วันนี้คือตอนที่ผมมานะเห็นพี่ๆมีที่ Happening นะครับเขาทำเป็นกล่องบริจาคช่วยน้ำท่วมนะฮะมาไว้มีใครบริจาคหรือยังฮะ บริจาคแล้วก็บริจาคอีกได้ฮะ นะฮะเพลงสุดท้ายวันนี้ผมเลยจะเป็นเพลงอ่าพิเศษวันนี้ เรามาประมูลกันดีกว่า ใครอยากฟังเพลงอะไรประมูลเอา มีตังค์ไหมเนี่ยมีตังค์ประมูลไหมเนี่ย ผมคิดได้เมื่อกี้แหละ ว่าอยากจะเล่นอะไรวันนี้นะฮะเคยเคยประมูลอะไรกันไหมฮะ เคยไหมฮะเคยใช่ไหมฮะ ก็คือ ผมจะตั้งราคานะฮะเอาสักเก้าบาทเริ่มต้นที่เก้าบาท เลขสวยไงเลขมงคลเป็นเก้าบาทนะฮะใครอยากฟังเพลงอะไรยกมือนะฮะ แล้วก็บอกชื่อเพลงมานะฮะ อ่ะพร้อมนะฮะ ถ้าเกิดใครให้ราคาดีผมจะนับหนึ่งถึงสามผมจะร้องให้แล้วก็ได้เงินมาโอเคนะฮะพี่นะฮะเชิญส่งนะฮะหน่วยข่าวกรองไปด้วยนะฮะ ใครให้ราคาดีสุดวันนี้นะฮะผมจะนำเงินทุกบาททุกสตางค์ใส่ในกล่องนะฮะเพื่อช่วยคนน้ำท่วมกันนะฮะอ่ะครับเริ่มต้นที่เก้าบาทขอเสียงขอเสียงให้มันดูตื่นเต้นหน่อยตึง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 อ่ะ อ่ะอ่ะเก้าบาทวันนี้เริ่มต้นที่เก้าบาท ใครอยากฟังเพลงในวันนี้ฮะ ผมจะด้นสดกันตรงนี้เลยนะฮะพี่คนไหนข้างหลังข้างหลัง อ่ะ
อยากฟังเพลงอะไร
เอาเลยเอาเลยเอาเลย อยากฟังเพลงอะไรครับเก้าบาท ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
เพลงหยุดร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่งหยุดร้อยหนึ่งมีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะ
ร้อยหนึ่งครั้งที่
อ่ะพี่พี่คนนี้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  คนนี้คนนี้
ตายแล้วอยากไกลมาก
เอ้า อะไรอะไรบอกบอกมาเลยบอกมาเลย ร้อยเท่าไหร่ สองร้อยเพลงอะไรฮะสองเพลงอะไรเพลงอะไร
สองร้อยสองร้อยเพลงอะไรครับ
ก่อน
ก่อนเพลงก่อนนะครับสองร้อย
ก่อนของ โมเดิร์นด็อก
ก่อนมรดกสองร้อยนะครับ
ก่อนโมเดิร์นด็อกสองร้อย
ก่อนมรดกสองร้อยครั้งที่หนึ่ง
มีใครมากกว่านี้ไหมฮะ
ก่อนมรดกสองร้อยครั้งที่หนึ่ง
น้ำท่วมช่วยคนน้ำท่วมเลยนะฮะ ช่วยกันวันนี้เอาแค่สนุกอ่ะ
ห้าร้อยเพลงหน่วงครับ
หน่วง ห้าร้อยหน่วงครับอ้าว
ห้าร้อยห้าร้อย
ผมว่าพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้นะ นะฮะ
ห้าร้อยหน่วงครั้งที่หนึ่ง
ห้าร้อยหน่วงครั้งที่หนึ่ง
ห้าร้อย
อะไรอะไร เอาเลยครับไปแล้วครับยอดไปไกลแล้ว โอ้โหสองพัน ใจคอพี่จะไม่ให้คนอื่นร่วมเล่นกับพี่เลยเหรอฮะ
ส่วนที่ดีที่สุด สองพัน บาทครับ
โอ้โห
มีส่วนที่ดีกว่านี้ไหม
มีใครให้พันนี้ฮะ
ตอนนี้ส่วนที่ดีที่สุดสองพันครับ
ช่วงที่ดีที่สุด สองพัน ครั้งที่หนึ่ง ช่วงที่ดีที่สุด สองพัน ครั้งที่สอง ใครฮะใคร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 อ่ะเสื้อม่วงโอ้โห
โอ้มาถึงเดินไปให้เลยครับ
ยอดฮะ อะไรฮะอะไรฮะ อันนี้พูดกันเหรอพี่สามคนนะฮะ
ฤดูที่แตกต่างสามพันครับ
อ่า มาเอาได้เอาได้เอา เดี๋ยวตัวนี้แตกต่างสามพัน
นี่
สวยๆเลยนะ เออมีใครให้มากกว่าสามพันไหม เป็นตัวที่แตกต่างครั้งที่หนึ่ง
ฤดูที่แตกต่างครั้งที่หนึ่ง
สามพันบาทครั้งที่สอง โอ้โหเนี่ย อะไรฮะ
ฉันดีใจที่มีเธอ
ฉันดีใจที่มีเธอเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ฉันดีใจที่มีเธอจริงๆครับ สี่พันบาทครับ
โอ้ว้าวสี่พันบาท
เฮ้ยดีใจก่อน
ไปแล้วสี่พันแล้วห้าพันเหรอเท่าไหร่เท่าไหร่
ไหน
ห้าพันบาท
เอ้าโอ้อยู่ใกล้ๆกัน
ผมว่าไม่คงไม่มีใครสู้พี่แล้วล่ะครับ ผมว่าแต่ละคนคงพกมาแต่แบบยี่สิบสี่สิบนะครับ ฮะ
ช่วงที่ดีที่สุดห้าพันครับ
ก็พี่ก็ซ้ำกับเพลงนั้นพี่เขาถูกกว่าอีกอ่ะทำไมพี่ไม่
เงียบ ปิดเลยเหรอ
อ๋อ
ทางนู้นมาบอกว่าปิดเลย
อยากบัฟอยากบัฟ อ๋ออยากฟังอยากฟัง
ช่วง ช่วงที่ดีที่สุดห้าพันครั้งที่หนึ่ง
ช่วงนี้ส่วนห้าพันครั้งที่หนึ่งห้าพันบาทครั้งที่สองห้าพันบาทช่วยนำท่วมนะช่วยนำท่วมห้าพันบาทครั้งที่
โอเค
สามข้อเลยอ่า
อะไรช่วงที่ดีที่สุดนะครับช่วงนี้นะครับ
อะไรอะไร หมดเสร็จแล้วช้าช้า ยกช้า
ช่วงที่ดีที่สุดนะครับสำหรับ
อ่าห้าพันบาทวันนี้ครับอาเชิญครับ
คุณ วันนี้นะครับ
ขอเป็นจ่ายสดก็เชื่อเบื่อทวงนะฮะ
ครับ หย่อนบัตรเครดิตไม่ได้นะ นะ
อย่าให้เสียหน้าอย่าให้เสียหน้า อ่าโหวันนี้อันนี้เขามาหุ้นกันนะเนี่ย เอากี่คนนะควักกันใหญ่เลยควักกันใหญ่
โอ้รวมรวมกันใหญ่รวมกันใหญ่
ไอเราก็มัวแต่เล่นเพลินไม่ได้ถามนักดนตรีเลย ว่าเขาจะได้กันหรือเปล่า โอ้โหมาแล้วอันนี้เป็นดนตรีเพื่อเพื่อนรุ่นนี้เขานะฮะ นับกันนับกันก่อน อ่าอ่าโอเค อะไรนะฮะ อ่าขอบคุณนะครับ ทุกคนวันนี้สุดยอดมาก ขอให้พอแล้วพอแล้ว เจอกันนะครับ หนักขนาดนั้นเลยเหรอฮะ อ่าขอบคุณนะครับผมนะฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณช่วงที่ดีที่สุดครับ
ขอให้พี่ๆทุกคนได้บุญกันเยอะๆนะครับ วันนี้ คนที่ไม่ได้ประมูลไม่เป็นไรนะครับวันนี้เพลงสุดท้ายอะไรนะ